มื้อนี้เสนอเมนูแกงเห็ดจ้ะพี่น้องจ้า แกงเห็ดรวมเนาะค่ะเนาะ มีเห็ดเผิ้งข้าว เห็ดระโงก เห็ดตะไคร้ เห็ดปวก ครบเมิดสู่เห็ดเลยจ้ะพี่น้องจ้า ไปค่ะ ไปเบิ่งวิธีแกงเห็ดเลยจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ยามมื้อเช้าแบบนี้เข้าครัวคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ไปเบิ่งนำกันกับแม่น้องวุ้นจ้า ว่ามื้อนี้ได้อีหยังมาเฮ็ดสู่พี่น้องลุงป้าน้าอาเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้า สำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้น แม่น้องวุ้นสิแกงเห็ดเด้อค่ะพี่น้องจ้า อันนี้เป็นเห็ดที่ย่าเพิ่นฝากมาให้พี่น้อง อุ้ย สะออนหลาย เห็ดก็สิมีเห็ดเผิงข้าว เห็ดตะไคร้ เห็ดปวก เห็ดระโงก ผสมกัน มีทุกเห็ดเลยจ้า นี่ แม่น้องวุ้นก็ได้ล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ย่าเพิ่นก็ต้มก็ลวก แล้วก็ใส่ถังลังน้ำแข็งมาให้ แม่น้องวุ้นสิแกงเห็ดเด้อค่ะ ใส่บักบวบหอมนำจักหน่อย ให้มันหวานเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็สิเป็นใบแมงลักเด้อค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่น้องวุ้นสิแกงเห็ดพี่น้อง นี่เห็ด อุ้ย สะออนหลาย เพิ่นไปเก็บได้หลาย เพิ่นเลยล้าง แล้วก็นึ่งส่งมาให้เด้อค่ะพี่น้องจ้า อัดใส่ลังน้ำแข็งมาเนาะค่ะเนาะ ส่วนนี้ก็สิเป็นเครื่องปรุงต่างๆ อันนี้เป็นน้ำยานางแม่น้องวุ้นปั่นไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ ทางนั้นก็สิเป็นผงชูรส รสดี น้ำปลาแดกพี่น้องจ้า ไปค่ะพี่น้อง ไปลงมือเฮ็ดแกงเห็ดนำแม่น้องวุ้นเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้า แม่น้องวุ้นก็สิมาลงมือแกงเห็ดเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ใส่น้ำยานางที่แม่น้องวุ้นปั่นแล้วก็ตองลงไปเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จุดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้า จ้าพี่น้องจ้า หม้อเริ่มฮ้อน แม่น้องวุ้นก็สิใส่เครื่องแกงที่แม่น้องวุ้นตำไว้เนาะค่ะเนาะ ก็สิมีหอมแดง ตะไคร้ แล้วก็บักพริกเด้อค่ะเด้อ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ้า เห็นบ่น้อ เห็นหม้อแม่น้องวุ้นบ่ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ใส่เครื่องแกง ตะไคร้ หอมแดง พริกลงไปเนาะค่ะเนาะ ให้หม้อมันเดือด แล้วเฮาก็สิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า หม้อเดือดหม้อฮ้อนแล้ว แม่น้องวุ้นสิใส่เห็ดลงไปเด้อค่ะเด้อ เห็ดของเฮาสิมีหลายหลายเห็ด หลายหลากมากมาย เพราะว่าเห็ดปวก เห็ดเผิงข้าว เห็ดตะไคร้ เห็ดระโงกนี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดระโงก อู้ สะออนหลายพี่น้อง ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า เดี๋ยวน้ำเห็ดก็ออกพี่น้อง อย่าคิดว่าน้ำมันสิหน่อยเด้อจ้าเด้อ <laughs> อันนี้เห็ดระโงกพี่น้อง นี่จ้า ใส่เห็ดลงไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า ตามด้วยบักบวบเด้อค่ะพี่น้องจ้า เป็นหยังคือใส่บักบวบนำ มันหวานจ้ะ แม่น้องวุ้นมัก เครื่องมันมีอยู่ในตู้เนาะค่ะ มันติดอยู่ในตู้หน่วยหนึ่ง แม่น้องวุ้นเลยว่า โอ๊ย พอดีล่ะ ย่าเพิ่นฝากเห็ดมาให้ สิแกงใส่บักบวบ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็รอให้มันฟด ให้บักบวบสุก เฮาจั่งสิมาปรุงเด้อค่ะพี่น้องจ้า คือว่าแกงแต่เห็ดก็เสียดายบักบวบเนาะพอดีมันมีเห็ดแกงใส่กับแกงเบิ่งเลยค่ะ ดอกเห็ดเผิงเขา รอหม้อฟดจักหน่อยก่อนจ้าแม่น้องวุ้นสิปิดฝาไว้ถิ่มไว้จัก2-3นาทีให้หม้อมันฟดเนาะค่ะเนาะ จ้าผ่านไปประมาณ2-3นาทีมาเบิ่งหม้อกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า วืบนี่เป็นจังไดพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งไกลๆจ้ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ น้ำเห็ดน้ำหมักบวบออกมามันก็น้ำหลายพี่น้องจ้า เดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิมาเริ่มปรุงกันเลยจ้าอู้อันนี้ตอนเห็ดปวกพี่น้องสะอ่อนเห็ดเผิงเข่าดอกบักใหญ่เบิ่งแหน่เฮ้ยสะใจมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ามาค่ะเฮาสิมาเริ่มปรุงกันเลยเด้อจ้าบัดนี้พี่น้องจ้า จ้าแม่น้องวุ้นก็สิเริ่มปรุงหม้อเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้าสิใส่รสดีลงไปจักหน้อย นี่ ตามด้วยผงชูรสจ้ะพี่น้อง นี่ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายปลาร้าเขย่าก่อนจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เสียงเขย่าน้ำปลาร้าแม่น้องวุ้น อย่าเพิ่งใส่หลายเด้อค่ะน้ำปลาร้าเพราะว่าเห็ดมันเป็นแนวไอ้เข้มไว้ ต้องใส่แล้วก็ซีมเบิ่งซะก่อนแม่น้องวุ้นสิใส่ลงไปจักทัพพีหนึ่งก่อนจ้ะ นี่หลายโพดบ่ นี่ค่ะ พี่น้องจ้าใส่เครื่องปรุงลงไปหมดทุกอย่างแล้วเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นปลาแดกผงชูรสรสดีซิมเรียบร้อยแล้วแซ่บแล้วเด้อค่ะพี่น้องก็เป็นเซตเรียบร้อยอุ้ยสะอ่อนตอนเห็ดเผิงเขาพี่น้องจ้าเบิ่งแหน่ แม่น้องวุ้นก็สิเฮ็ดขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ใบแมงลักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ้าสำหรับแกงเห็ดระโงกเห็ดเผิงเขาแม่น้องวุ้นเนาะจ้าเนาะ ใส่ใบแมงลักลงไปเลยจ้าวับ นี่ค่ะ พี่น้องจ้าใส่ใบแมงลักลงไปแบบนี้แล้ว นี่ ปิดแก๊สเลยค่ะ เติบนี่คนให้ใบแมงลักเฮาสลบเนาะค่ะพี่น้องจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแกงเห็ดเผิงเข่าเห็ดระโงกโอ้ยสะอ่อนเบิ่งแน่พี่น้องอุ่นตุ่นอุ่นตุ่นอุ่นตุ่น ให้เบิ่งไกลๆพี่น้อง จะแซ่บคักให้เบิ่งแน่พี่น้อง ไปค่ะไปตักใส่ถาดไปเทใส่ถาดเสิร์ฟลุงปานาอาเบิ่งแน่พี่น้องแม่น้องวุ้นอยากให้พี่น้องเห็น เห็ดเผิงเขาพี่น้องจ้าเบิ่งเห็ดเผิงเขาเนี่ย อันนี้เห็ดตะไคร้ เห็ดละโงกพี่น้อง อันนี้เห็ดปวกสะอ่อนอ่างอ่างไปค่ะไปเทใส่ถาดเสิร์ฟลุงปานาอาเลยค่ะสำหรับแกงเห็ดของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาค่ะมาเทแกงเห็ดเฮาใส่ถาดคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้าบ่ใส่ดอกถ้วยมันบ่สะใจเนาะพี่น้องเนาะใส่ถาดเลยโอ้ฮ้อนหู อ๋อฮ้อนฮ้อนฮ้อน เทเลยค่ะพี่น้องจ้า จวกโอ้ยสะออนพี่น้องข่อยสะออนตอนเห็ดเผิงเขา ว้าว โอ้ย ฮ้อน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  นี่พี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับแกงเห็ดเผิ้งข้าว เห็ดระโงก เห็ดตะไคร้จ้าพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จักใส่ไอ้เทใส่ถาดก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับแกงเห็ดเผิ้งข้าว เห็ดระโงก เห็ดตะไคร้ เห็ดปวก มีหมดทุกเห็ดเลยจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งแหน่ เจ้าเบิ่งตอนเห็ดเผิ้งข้าวข่อยแหน่พี่น้อง ดอกใหญ่ดอกโตคักค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า สำหรับแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดรวม เห็ดสัมปะปี มีแต่เห็ดแซ่บๆจังซี่เลยจ้าพี่น้องจ้า พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า ไปค่ะ ไปกินนำกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้า สำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ้า แกงเห็ดโคกพี่น้องจ้า แกงเห็ดสี่สหายเนาะค่ะเนาะ เห็ดระโงก เห็ดตะไคร้ เห็ดเผิ้งข้าว เห็ดปวกตาบพี่น้องจ้า แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า ย่าเพิ่นฝากมาให้เนาะ เพิ่นก็อยากให้ลูกได้กิน เพิ่นก็ฝากมาจ้า เพิ่นลวกมาให้เรียบร้อย มาแกงสู่พี่น้องลุงป้าน้าอากินเด้อค่ะเด้อ จังใดก็อย่าลืมแวะเข้ามากินแกงเห็ดเด้อจ้า มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ จั่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ